ทีมงานตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ ไอ้หนุ่มต่างชาติคนนี้เป็นชาวรัสเซีย บ้านเดียวกับวลาดิเมียร์ปูตินครับ ตอนนี้มาเป็นช่างไฟฟ้าอยู่บนเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี นี่เป็นตอนที่ตำรวจท่องเที่ยวเกาะพะงันเข้าไปลักหยอบแลตอนที่กำลังเดินสายไฟอยู่ที่คาเฟ่แห่งหนึ่งบนเกาะพะงันนะครับ หลังจากที่รู้มาว่าหนุ่มรัสเซียคนนี้ชื่อนายเยฟเคนี มาเที่ยวแล้วเงินหมดก็เลยมาทำงานอยู่ที่คาเฟ่แห่งนี้ครับ ซึ่งเป็นของชาวรัสเซียด้วยกัน ก็เลยมาเฝ้าดูจริงอย่างที่เขาว่ามาครับ ไม่ได้หอกใส่ไม่ได้ครับไม่ได้ถ้าแบบนี้ไม่ได้ จับทั้งนายเยฟเกนีฐานเป็นบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงาน และก็จับทั้งนาย อนาโตลีเจ้าของคาเฟ่ครับฐานเป็นนายจ้างบุคคลต่างด้าวทำงานโดยไม่มีใบอนุญาตทำงานนะครับ สอบถามนายอนาโตลีก็บอกตรงๆครับว่ารับนายเยฟเกนี่มาทำงานที่ร้านจริง เพราะเห็นว่าเป็นคนบ้านเดียวกันครับ รู้จักกันตอนมาเที่ยว แต่ว่าเยฟเกนี่เงินหมดก็เลยให้มาทำงานเป็นช่างไฟฟ้าที่ร้าน คือให้จ่ายให้กินให้พออยู่ๆกันไปได้ครับ เพราะเขาอยากอยู่ที่เกาะพะงันบอกว่าชอบที่นี่ก็เลยอยู่เพลินอยู่จนเงินหมด ไม่มีตังค์กลับบ้านก็เลยมาทำงานอยู่ที่นี่แหละครับ นี่คือเรื่องของหนุ่มรัสเซียคนนี้นะครับ บ้านเราอยู่บายครับ ใครๆก็อยากมาอยู่อยู่แล้วไม่อยากกลับ ส่วนไอ้คนบ้านเรายังมั่งละครับ ที่ไม่อยากกลับบ้านเอง <laughs> โดยเฉพาะไอ้ตอนที่เมียอยู่บ้านไม่รู้มันรำคาญเราหรือเรารำคาญมัน หรือว่าอยู่กันนานเกินไปแล้ว เลน่าก็เหมือนว่าจับผิด เวลาเขาคิดก็ให้เขาถูกไว้ก่อน ไม่งั้นเราถูก อย่าไปคิดอะไรครับ อยู่ไปอยู่ไปคอยแลใครตายก่อน <laughs>